สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้านะคะ ใส่ตอนปลาร้าลงไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อจะได้นัวนะคะ ต่อไปก็ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่านะคะ เพื่อดับคาวปลานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ปลาดุกลงไปพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เดือดนะคะ ต่อไปก็รอจนปลาสุกได้ที่นะคะ ใส่พริกหัวหอมคั่วนะคะ 2อย่างนะคะ ลงไป แล้วก็โขลกจนแหลกนะคะ เอาแหลกพอ เอาหยาบๆพอนะคะ ไม่ต้องเอาละเอียดมาก แล้วเราจะใส่เนื้อปลาดุกนะคะ ที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ ลงไป แกะเอาแต่เนื้อนะคะ เอาก้างออกนะคะ ก็โขลกพอหยาบเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องเอาละเอียดมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีเนื้อ ไม่มีเนื้อให้จิ้มนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำปลาร้าต้มที่เราต้มปลาดุกเมื่อกี้นะคะ ตักออกมาจากหม้อ พักไว้ให้เย็นสักครู่นะคะ แล้วก็มาใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบน้ำมากก็ใส่มาก ชอบแบบ แห้งๆก็ใส่น้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ เอาตาม รสชาติตามต้องการเลยนะคะ ใส่ น้ำปลาผงชูรสตาม ชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ แบบอีสานแท้ๆแซ่บๆนัวๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืม กด Subscribe นะคะ เพื่อดูเมนูอาหารจานต่อไปนะคะว่าไทศรีสะเกษจะทำอะไร มาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ